อย่าสร้างอนาคตของคุณจากสิ่งนี้นะคะ นั่นก็คืออดีตของเราทุกคนนั่นเองนะคะ หน่อยเองได้มีโอกาสนะคะ ได้ศึกษาศาสตร์แห่งกฎแรงดึงดูดนะคะ แล้วก็ผู้นำด้านจิตวิทยาหลายคนนะคะ เช่นรอนดาเบิร์น อับราฮัมฮิกนะคะ แล้วก็กฎสัจธรรมกฎธรรมชาตินะคะ เขาบอกว่า คือทุกอย่างที่เกิดขึ้นตอนนี้นะคะ มันเป็นมายาไปแล้วนะคะ มันเป็นผลพวงจากความคิดในอดีตของเรานะคะ สถานการณ์ผู้คนที่เราเจอนะคะ อาชีพการงานหรืออะไรก็ตามที่เราเจออยู่ตอนนี้นะคะ มันก็คือผลพวงจากความคิดในอดีตที่เราคิดไว้ก่อนหน้านี้แล้วเราเดินมาจนถึงจุดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราเห็นตอนนี้ที่เราคิดว่ามันเป็นความจริงมากๆเนี่ยนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะมันเป็นอดีตนะคะที่เราคิดว่าตรงนี้มันจริงจริงๆเนี่ยอดีตไปแล้วนะคะ จริงแล้วเนี่ยสิ่งที่มันเป็นปัจจุบันที่สุดก็คือความคิดของเรา เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ หลายๆคนนะคะอาจจะคิดว่า สาเหตุนะคะที่เราเจอสถานการณ์ที่เราไม่ชอบนะคะเหมือนเดิมนะคะ คือเอาสมมตินะคะเราเคยอกหักมาก่อน แล้วเราก็ยังมาเจอคนที่แบบคล้ายๆเดิมสไตล์เดิมๆนะคะ คนที่เข้ามาในชีวิตของเราก็อยู่ในแบบ เหมือนคลื่นเดียวกันอะไรประมาณนี้เพราะว่าอะไรนะคะ เรามองความจริงที่มันเป็นอดีตไปแล้วเนี่ยแล้วเราก็สร้างขึ้นใหม่ไงเราคิดว่ามันก็คงเป็นประมาณนี้แหละมันก็คงได้แค่นี้แหละแล้วเราก็คิดขึ้นมาแล้วเราก็สร้างเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำๆนะคะ มันเป็นการสร้างจากอดีตยิ่งบางทีบางคนเนี่ยคิดถึงอดีตที่ผิดพลาดใช่ไหมคะแล้วเอาความรู้สึกไปจมอยู่กับสิ่งนั้นนะคะ เสียใจยังไง อกหักยังไงเครียดยังไงนะคะ แล้วก็เอาตรงนั้นน่ะไปดึงกลับมานะคะมาทำให้เรารู้สึกว่าเราเครียดเราจมอยู่ตรงนั้นแล้วสุดท้ายเนี่ยพอไปเจอคนใหม่นะคะก็เขาก็อยู่ในสไตล์เดิมๆนะคะที่เข้ามาเพราะว่าเรากำลังส่งคลื่นความรู้สึกแบบนี้ออกไป เป็นการสร้างประสบการณ์ของเราขึ้นมานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ บางทีนะคะการที่เราบอกว่าตอนนี้มันเป็นสถานการณ์จริงมากๆที่เราบอกว่าอุ้ยจงมองความจริงบ้างสินะคะจะให้คิดได้ยังไงนะคะก็ จริงๆแล้วความจริงของคนเรามีหลายเวอร์ชัน นะคะถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะมองว่ามันเป็นความจริงมากๆในปัจจุบันขณะที่เราเห็นใช่ไหมคะแต่เราสามารถสร้างความจริงใหม่นะคะในจินตนาการได้ก่อนนะคะเราอยากจะเป็นใครเราอยากจะเจอคนแบบไหนเราอยากจะ เจอความรักที่ใช่ยังไงนะคะโดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์นะคะคุณอยากเป็นยังไงจงใช้พลังจินตนาการคิดในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆนะคะอย่าเอาอดีตหรือว่าสิ่งที่เรามองเห็นด้วยตาอย่างเดียวเนี่ยเอามาสร้างประสบการณ์ใหม่นะคะให้เราคิดไปในสิ่งที่เราต้องการในจินตนาการไปก่อนแล้วหลังจากนั้นอ่ะเราจะปรับเปลี่ยนความจริงในเวอร์ชั่นใหม่ของเรานะคะโดยการคิดพูดทำนะคะตั้งแต่จุดนี้นะคะไปจนถึงสถานการณ์ที่เราจินตนาการไว้นะคะนี่แหละเพราะนั้นเนี่ยความจริงมีหลายเวอร์ชั่นขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะสร้างนะคะเวอร์ชั่นความจริงของเรานะคะเป็นเวอร์ชั่นไหนนั่นเองนะคะเพราะนั้นวันนี้นะคะง่ายๆเลยนะคะอย่าไปคิดถึงอดีตอย่าไปสร้างมันขึ้นมาใหม่นะคะให้คิดในสิ่งที่เราต้องการจริงๆนะคะ มันอาจจะต้องใช้การฝึกนะคะแต่ทุกคนทำได้นะคะก็ลองพยายามดูค่ะคิดในสิ่งที่เราต้องการนะคะจินตนาการถึงสิ่งที่เราอยากจะเป็นจริงๆอยากจะได้จริงๆนะคะก็ฝากไว้เท่านี้นะคะส่วนใครสนใจอยากจะรู้ว่าวิธีการมันเป็นยังไงนะคะหน่อยมีคอร์สชื่อ Junior Higher Self นะคะเป็น audio เสียงนะคะฟัง เป็นการปลุกตัวตนภายในของคุณนะคะ จูนตัวเองจูนกับจักรวาลนะคะทำให้คุณรู้ตัวตนที่แท้จริง แล้วคุณจะสามารถคิดบวกได้ตลอดและที่สำคัญเนี่ยนะคะ คุณจะเป็นคนที่มีความมั่นใจนะคะ แล้วก็ดึงดูดคนที่ใช่นะคะ เข้ามาในชีวิตคุณอย่างแน่นอนนะคะ ก็ใครสนใจก็ทัก inbox ไปนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย